ต้องบอกว่าห่างหายไปจากหน้าสื่อนานพอสมควรค่ะ ตอนนี้ชาวเน็ตจับตาตงตงกฤษกรนะคะโผล่ควงสาวนักร้องไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ แน่นอนว่าตั้งแต่เลิกรากับอดีตแฟนสาวยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเบสรักวนีนะคะพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรเนี่ยว่าตงตงเดอะสตาร์เองเนี่ยก็ถือว่าเงียบหายไปพักใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมคะหายไปนานพอสมควรเลยนะคะ แต่ล่าสุดเรียกว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับนี่อยากจะรู้อยากจะแบบเผือกสักหน่อยเลย เพราะมีคนไปสังเกตคุณผู้ชมคะว่าหนุ่มตงตงเนี่ยบินไปเที่ยวไหว้พระที่ฮ่องกงแต่เหมือนจะไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ เพราะมีการควงนักร้องสาวอย่างสาวสาลี่โสมวิมาลา ณ อุบลหรือว่าสาลี่เดอะสตาร์ปี 2022 ไปด้วยกัน เมื่อแฟนคลับเขาเข้าไปส่องในอินสตาแกรมไปเช็คว่าตกลงใช่ที่ฉันเห็นหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปส่องปรากฏว่าตงตง ใช่เลยค่ะ คุณผู้ชมคะมีการโพสต์ภาพแล้วก็เช็คอินที่วัดฮ่องกงไปฮ่องกงจริงๆ วัดแชกงหมิวด้วย ส่วนทางด้านของสาลี่เดอะสตาร์เนี่ยก็มีการโพสต์ภาพและเช็คอินในมุมที่คล้ายกันมากๆเลย ไม่พอฝ่ายหญิงเนี่ยมีการโพสต์วิดีโอที่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะคะในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคนไปเที่ยวไหว้พระเสริมดวงในฮ่องกงเขาก็ตาดีตาดีคุณผู้ชมคะบังเอิญพบชายหนุ่มที่หน้าละม้ายคล้ายคลึงกับหนุ่มตงตง แล้วก็หญิงสาวที่หน้าคล้ายกับสาลี่เดอะสตาร์ที่กำลังยืนไหว้พระอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วมันมีช็อตเด็ดก็คือฝ่ายชายเนี่ยกางร่มให้ฝ่ายหญิงอีกด้วยเหมือนตอนนั้นจะฝนตกนะคะ งานนี้ก็ไม่ฟันธงนะคะว่าจะใช่คู่ของตงตงสาลี่หรือเปล่านะอาจจะคล้ายกันเฉยๆไหมแล้วทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันจริงไหมอันนี้ต้องรอฟังจากปากตงตงแล้วก็สาลี่กันอีกที แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเพจดังอย่างเจ๊มอย108เองเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้เหมือนกัน เป็นข้อความปริศนาในแฟนเพจ Facebook บอกว่าฮ่องกงฉ่ำมากไหมตาวิเศษเห็นนะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเรื่องราวที่เจ๊มอยโพสต์เนี่ยจะเกี่ยวกับคู่นี้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ